สวัสดีค่ะ ตั๊กก้าพาไปวันนี้สยามพรีเมียมเอาท์เลทแบงคอก กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ น่ารักที่สุด สำหรับสยามพรีเมียมเอาท์เลทแบงคอกนะคะ ที่นี่เนี่ยเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับ สายช้อปปิ้งนะคะ ที่โหยหาการไปต่างประเทศนะคะ แล้วก็อยากจะไปช้อปปิ้งมากๆ ที่นี่มีครบเลยจ้ะ มาได้เลยมาได้เลย สยามพรีเมียมเอาท์เลทค่ะเหมาะมากเลยนะคะ ในการมาเดินช้อปปิ้งนะคะ หรือว่ามาถ่ายภาพนะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็คือ น่าถ่ายรูปมากๆ แต่ว่าถ้ากลางวันเนี่ยน่าจะไม่เหมาะ เพราะว่ามัน outdoor นะคะ เดี๋ยววันนี้จะเก็บให้หมดดูกันให้ครบเลยนะคะ ว่ามีแบรนด์ไหนบ้างนะคะ แล้วก็ใครสนใจก็มาได้ เปิดทุกวันปิด 4 ทุ่มค่ะ ที่นี่กลางคืนคือเดินดีมากค่ะ สบายไม่ร้อนเลย แล้วก็เพลินอะ เพลินมากเพลินจริงๆ ของมีเยอะเลยนะคะ เลือกได้เลยแล้วก็มี เดินเหนื่อยแล้วก็ไปตรงนั้นได้นี่ Food Republic มีของกินด้วย เหนื่อยแล้วก็ออกมาเดินใหม่ได้ ไม่ยาก ที่นี่กว้างมากค่ะ ใหญ่มากจริงๆค่ะ นี่ขนาดเดินกลางคืนยังเหนื่อยขนาดนี้นะคะ ถ้ากลางวันเนี่ยร้อนมากๆต้องเหนื่อยมากๆแน่ๆเลยนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะสำหรับวันไหนนะคะ เช็คสภาพอากาศกันนิดนึงแดดร่มลมตกนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดท่านใดที่สายช็อปเนี่ยเดี๋ยวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็เดินเข้าช็อปนู้นช็อปนี้ช็อปนู้นช็อปนี้นะคะ รับรองว่าไม่ร้อนแน่นอนนะจ๊ะ วันนี้น่าจะเก็บได้เยอะพอสมควรแล้วนะคะ ใครที่อยากมาช้อปปิ้งมาเดินเที่ยวมาถ่ายภาพนะคะ หรือว่าจะมา ทำอะไรดีล่ะ ก็มาขับรถเล่นก็ได้อะขับรถผ่านก็แวะมาได้จ้ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ที่สำคัญมากๆ กด subscribe ให้กับ โอ้ขอโทษค่ะ เทค2เพื่อนๆจ๋าอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับช่องของตั๊กกี้ด้วยนะคะ Mc ตั๊กกี้ Official นะคะ แล้วก็ฝากเพจด้วยนะคะ พิธีกรงานแต่งงานจังหวัดชลบุรี Mc ตั๊กกี้รวมถึงช่อง Twitter ด้วยนะคะ Mc ตั๊กกี้ติดต่องานได้เลยนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะว่าจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ บ๊ายบาย